ใครที่คิดว่าตัวเองมีความลับ นะฮะ ปวดเท้าเลยนะครับไม่ต้องดู เพราะว่าผมจะดูเกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับอารมณ์ เกี่ยวกับความคิด นะครับผมจะดูแค่3อย่างนี้นะ แล้วผมจะดูแค่2หัวข้อว่าอันดับหนึ่งของคนคนนี้เรื่องอะไร อันดับ2เรื่องอะไรนะครับมาคนแรกก่อนนะ
เอาของพี่
ตั้งขึ้นมาโอเคหงายขึ้นมาหงายโอเคหงายฝ่าเท้า ให้บอกตรงๆไหม บอกตรงๆอุ้ย แม้ทำเสียงฮานี่คนซับสมอทอดบ้านเดียวกัน โอ้นี่ญาติผมทั้งนั้นเลย เป็นคนพูดตรง ใครที่พูดตรงฟังดีๆนะครับพูดตรงมันจะมีอยู่2กลุ่มหรือ2แบบแบบที่1เขาเรียกว่า พูดตรงแบบชมและเยินยอโอ้ยหมวกสวยจังซื้อที่ไหนชมไหม ชมไหม แบบที่2พูดตรงนะตำหนิและต่อว่า โอ้ยหน้าเงี้ยใส่ทำไมหมวกแดงอ่ะ ความหมายคืออะไรครับเวลาที่เราจะพูดชมกับตำหนิและต่อว่าเนี่ย เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ใส่นางติด
ถ้าเราตั้งใจเขาก็จะจี๊ด แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าพูดให้เขากระทบกระเทือนใจอย่าจี๊ดเท่านั้นเองครับ
ไม่ใช่
ข้อที่2ครับ โกรธง่ายหายเร็วครับ ไปต่อ
หงายยังรู้
เดี๋ยวนะเอียงให้ผมเห็น โอเคเอานั่งดีๆแล้วก็ตี
ไงไง
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ตอบก่อนผู้หญิงผู้ชาย เร็ว เห็นไหมเห็นไหมโอเคครับ เท้าเหลืองมากเลยนะครับ ทราบตัวเองไหมครับว่าเรา ขี้งอนขี้น้อยใจครับ โอเคครับ
โอเคก็ตกลงไง
ขี้งอนยายไม่มีโรคเหรอ
ว่ามีโรคไง
อ๋อเหรอ
ต้องดูโรคเลย
คนละนิดละหน่อยก่อนเอาตัวเมนนะฮะ ทราบตัวเองไหมครับว่าเราเป็นชอบเขาเรียกว่าชอบคิดแทนคนอื่น ทราบไหม เวลาที่คิดแทนคนอื่นไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ แต่ถ้าคิดแทนคนอื่นว่า เอ้าทำไมไปแต่งตัวอย่างนี้พอเราพูดเนี่ยมันจะเป็นประเด็น แต่คิดแทนเป็นเรื่องดีครับ โอเคครับข้อที่2ครับ อารมณ์ร้อนใจร้อนครับ เดี๋ยวพลังเยอะไปหน่อย จะให้บอกว่า เหมือนผู้ชาย เพราะนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเราต้องรู้ด้วยนะครับเพราะเรา
ฮะ เข้าได้พี่เพียรปิดเฉยๆ
โอ้ทำไมซับสมอทอดนี่มีแต่คนอารมณ์ร้อนใจร้อนทั้งนั้นเลย อารมณ์ร้อนใจร้อนขี้งอนขี้น้อยใจมีคนไหนผิดครับ ถูกทุกข้อโอเค โอเคสามปากเลยนะครับ
ผัวนี่ไม่ต้องไว้หน้าใครอะ
ตัดสินใจเร็ว เวลาไม่ตัดสินใจ ทำไมมันเย็นระเยือก แต่พอเวลาตัดสินใจสักเดียวเนี่ย ต้องระวังข้อนี้ เขาเรียกว่าเวลาเย็นเย็นเหมือนน้ำแข็ง เวลาร้อน ร้อนเหมือนไฟแท่ง
เท้านะคะ
ทีเนี้ยถามว่าพอเราเป็นสองภาคแบบนี้ถ้าเราขาดการวิเคราะห์
ใครอยากหน้าสวย
โอกาสที่มันจะเป็นปัญหา
ทำให้เลือดไหลเวียนดีหน้าจะเต่งตึงเหมือนอาจารย์
ต้องระวังโอเคครับ
คุณได้แล้วค่ะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
นะคะอาจารย์บอกว่าต้องสปาเท้านะคะ
ทราบตัวเองไหมครับว่าเรามีฐานความเชื่อ ถ้าเชื่ออะไรแล้ว ใครมาพูดไม่ให้เชื่อ เพราะฉันเชื่อแล้ว แต่ถ้าเราไม่เชื่อ ใครมาพูดอะไร
มีตัวยาอยู่ด้วยค่ะ
ไม่เชื่อเชื่อยากมาก นั่นแหละครับทีนี้ประเด็นมันอยู่นี้ครับเวลาที่เราเชื่ออะไรเราอย่าเชื่อทั้งหมดสมมติว่าเชื่อว่าอาจารย์ประเสริฐเป็นคนดี
ลูกค้าอยากลอง
อย่าเชื่อทั้งตัวตนครับ
150 บาทนะคะ
โอ้อาจารย์ประเสริฐเนี่ยเขาเรื่องดูแลเท้าโอเคเลย
แต่อันนี้มาทำให้ฟรีอ่ะถ้าใครไม่ทำนี่เสียดายตายบอกเลย
รับรองเลยเยี่ยม
เดี๋ยวคืนนี้
แต่ถ้าบอกว่าไปรับรองทุกอย่างใคร
ถ้าสมมติว่าทำไปแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนเร็ว
ทุกคนเนี่ย มันมีดีกับไม่ดีมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น
นะคะแล้วก็ตอนเช้าอยากจะต่อเป็นกับอันนี้นะบอกล่วงหน้า
จะดีครบได้ไม่ได้เรามีฐานความเชื่อนะเคยถูกหลอกยัง
มันจะทำให้ถ้า สมมติว่าคนขาบวมๆเนี่ยมันจะยุบเร็ว
เคยเสียเปรียบยัง
มันจะดีมากสำหรับคนที่มีเบาหวาน แต่ว่าไม่ได้ไปรักษาโรคเบาหวานแต่ทำให้อาการชา
โอเคครับ ระวังข้อนั้นมันจะทำงานตรงที่ว่าถ้าเราเชื่อ
อาการที่ขาบวมๆน่ะเขาจะรู้สึกเลย
เราจะเชื่อเคยเห็นคนมีตังค์แล้วถูกหลอกเคยเห็นคน
ถ้าสมมติว่าอยากให้เห็นผลเร็วน้ำร้อนมันจะต้องร้อนกว่านี้อีกนิดนึงแต่อันนี้กลางๆมาหนูจะเอาร้อนให้เขาไม่ได้เพราะบางคนเขาไม่เคยทำนึกออกไหมคะหนูเอา
จบด็อกเตอร์แล้วถูกหลอกไหม เพราะเขามีฐานความเชื่อแบบนี้ครับพอเชื่อแล้วก็เชื่อมั่นเลยอย่างเงี้ยครับ
แต่อัน
โอเค
กลางๆเออนั่นแหละต้องให้มันร้อนๆเนี่ยคุณจะดีมาก
เนี้ยฉันว่าอุ่นๆเฉยๆเพราะฉันเคยแช่น้ำอุ่นร้อน
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
พี่ช่วยตั้งถ่ายถ่ายต่อ
อ๋อไม่ใช่ ค่ะ
มันชาแล้วก็เลยแช่
ไม่ต้องกดอะไรแค่
ใช่
เพศหญิงแต่
ถ่ายอาจารย์คุย
ถามว่าน้ำอุ่น
เวลาที่เรา
ทำไมถึงหลับดีอะ
เปล่า
ลุยเนี่ย
คะพี่พอสปาเท้า
พี่กำลังคุยอยู่
เพราะตัวนี้มันจะมีตัวปรับระบบการไหลเวียนของเลือดปรับระบบ
ทำไมหลับ
ทีนี้ก็เลย
ลม
คือตัวเกลือเนี่ยใช่ไหมคะ
อยากติงไว้ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อย่าลืมเพศ
มันไม่ใช่เกลือแกงบ้านเราเป็นเกลือได้สีเกลือต่างประเทศนะคะเนี่ย
บางทีเนี่ยเราไป
อันนี้เกลือต่างประเทศเป็นเด
ใช่
บางทีเราไปใช้
ซีเลยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะใช่
ความธรรมชาติผู้ชายต้องระวัง
ไม่ใช่เกลือหิมาลัยไม่ใช่เกลือสมุทรสาครนะไม่ใช่
ไม่ใช่เกลือหิมาลัยค่ะนี่มันเป็นเกลือได้สี
ไม่ไหวเลยอะไรเงี้ย เพราะพลังเราลุย้
โอ สุดยอดเลย
เราเก่งกว่าเขานึกออกไหม
เท่าไหร่คะพี่
แต่ระวังไอ้ตรงที่เรา
230 บาท
พูดเหมือน
แฟน
เพิ่งอย่างเงี้ยเป๊ะเลย
เหยียดเพศเขาอะ เคยไหม
เพิ่งอย่างเงี้ยเป๊ะเลย
เคยไหม
เพิ่งอย่างเงี้ยเป๊ะเลย
150 บาทค่ะ
โอเค
แล้วเราต้องนวดอะไร
ไม่ได้นวดค่ะทำสปาเท้าแค่นี้
แต่เราก็ขี้น้อยใจ
มาดูนายกไม่ดูมั่งเลย
น้อยใจเขา
น่าดูมั่งดิดู
นั่งดูหน่อย
แต่เขาจะรู้ได้ไง
เชิญท่านต่อไปครับ
ใช่ไหม โอเคครับ
เราจะนั่ง
ใครเอายายเพี้ยนมาดิยายเพี้ยนยายเพี้ยนไม่ทำเลยมานั่งดิ
นี่
ไอ้ยายแดงเอาแล้ว
ปวดหลังด้วยเหรอจ๊ะ
จ้ะ
โอ้
พอ
อารมณ์ร้อน
เดี๋ยวมันเอวขึ้นไปเลยใช่ไหมอะ
อืมเอออุ่น
ขี้งอนขี้น้อยใจ แล้วสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดถ้าคนนี้ไม่พูด เขาเรียกว่าพอเวลาไม่พูดไม่ใช่หมายความว่าโอเคด้วยนะ ต้องระวังถ้านิ่งๆถ้าเขานิ่งๆนะ ถ้าเขาพูดไม่เป็นไร แต่ถ้าเขานิ่งๆเนี่ยต้องหาจุดเขาให้เจอว่า เมื่อกี้เราพูดอะไรผิดหูเขา โอเคครับแล้วก็พูดตรง เขาเรียกว่าไม่ค่อยพูด พูดน้อยต่อยหนัก โอเคครับ โหนี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ทางหลัง
เฮ้ย64แล้วมันลุกขึ้นลุกลงเนี่ย
เก่ง
อ่า
เข่าฉันมันจะไหวไหมเนี่ย
อาจารย์เก่ง
อ่า
เพราะว่าเรามีสินค้าดีไม่ต้องกลัวโอเค
สมุน
โอ้โห เท้านี้เป็นยังไงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ฉันจะเป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบ
อะไรนะคะ
ตรงนี้
ฉันจะเป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบอยู่ตรงส้น
อืมอืม
เวลาที่เราใช้คำพูดตรงๆ
เท้า เวลาไปหาหมอเขา
เป็นมานานยังอ่ะ
กับใคร
2 ปีแล้วค่ะ
อย่าคิดว่าเราพูดถูกต้อง
ข้างนี้
ข้าง
ข้างนี้นี่แหละค่ะมันจะแข็ง
อย่าคิดว่าเราพูด
แต่ฉันอะ
เขาเรียกอะไรนะ
เออนั่นแหละอ่า
มันช้าเนี่ยตีนน่ะฉันถึงได้เสร็จ
มีเบาหวานไหม
ไม่เป็นเป็นแต่ไม่เป็นแต่
ไม่เป็นนะคะ
มันมีอยู่ประเด็น
ความดัน
คือปลายประสาทมันอักเสบถ้ามีอาการชานะจ๊ะ
หนึ่งอ่ะ เคยสังเกตไหมเวลาพูดแล้วเนี่ยทั้งที่เรา
ถ้ามีอาการชาต้องรู้เลยว่าเลือดลมสองอย่าง
เนี่ยมือ
เขาไม่
มีอาการออกร้อนเท้าอะไรพวกเนี้ย
แต่เท้าฉันนะอันนวดสมุนไพรเขาบอกว่าเท้ามันติดเขาเรียก
เพราะนั้นเราปรับจุดตรงนี้นิดนึง
แล้วเขาให้ฉันแช่น้ำอุ่น
เพราะว่าเรามีฐานคำพูด
หมอก็บอกแช่น้ำอุ่น
เออหนู แช่น้ำอุ่นน่ะ
แต่ถ้าเราพยายามตรงตรงตรงไปเนี่ย
หนูจะบอกให้ดีกว่าคุณไปซื้ออะไรอะไรอีกน้ำอุ่นนะประโยชน์มากเลยนะไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
ระวังเขาไม่ชอบ
เขา
ยกตัวอย่างให้คุณ
แต่ว่ามันไปอยู่ที่โทนเสียงของเราด้วย
ฟังว่า น้ำอุ่นน่ะ อย่างหนึ่งอ่ะเหมือนเรากินน้ำอุ่นเปล่าๆมันก็ได้ประโยชน์หนึ่งอย่างถ้าเรากินโอวัลตินมันก็จะได้ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างกินกาแฟมันก็จะได้ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างนึกออกไหมคะถ้าน้ำอุ่นเปล่าๆมันจะทำให้ระบบเลือดแต่ว่ามันก็ประโยชน์เหมือนกันแต่มันก็จะน้อย
แล้วก็ก่อนที่จะพูดตรงๆเนี่ย ให้เราเกริ่นไว้นิดนึงก็ได้เกริ่นในทำนองว่า ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ทำนองนี้ก็ได้ เขาเรียกเกริ่นก่อนแต่ถ้าเราหลุดโพละออกไปเนี่ย
ถ้าคุณต้องการบางคนน่ะหนูยกตัวอย่างนะบางคนน่ะ
ร้อยทั้งร้อย
เป็นไมเกรนเป็นอะไรเยอะแยะเลยกินยาพารามันหายไหม
เพราะเรามีพลังคำสั่ง เหมือนเรามีมีด
บางทีอาการของเรามันเกินยาถูก
แค่บรรเทานะเออ
เป็นหัว
ต้องเข้าใจด้วยนะยาเขาทำมาดีทุกคนแหละแต่ว่าโรคเรานะบางที
โอเค ภาพรวมประมาณนี้นะครับ
มันเกินยาเราต้องคิดด้วย
อารมณ์ร้อน ใจร้อนพูดตรง
เชื่อใจตัวเอง
อันนี้น้ำสมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ครั้งหนึ่งเนี่ย150 บาทนะที่หนูทำต่อหนึ่งซองอ่ะ
ค่ะ
อ๋อซองนั้นเทหมด
เริ่มเมื่อยแล้ว
เทหมดเลยหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
อ๋อ
ตั้ง
ซองถ้าเกิดว่าที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคุณเอาไปราดมันจะกลบกลิ่นหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ขาขึ้นมา
อ๋ออ๋อ
เนี่ยอย่างสองคนเนี่ย
หรือถ้าผื่นแบบหมาเป็นแบบหนังมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นขี้เรื้อนแล้วคุณเอาทาราดนะมันจะหายเลย
เขาเรียกว่าเป็น buddy กันได้เลยสองคนนี้ เวลาอยู่ฟังดีๆนะสองคนผมไม่รู้นะว่าเขาทำงานร่วมกันยังไงหรือไม่ สองคนเนี้ยถ้าเวลาทำงานกลุ่ม สองคนเนี้ยเขาจะ buddy ได้ แต่พออยู่สองคน
ค่ะไว้เช็ดเท้านะจ๊ะ
คือมันจะ กัดกันนิดๆขัดแย้งกันหน่อย
ไว้เช็ดเท้านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เช็ดครั้งละแผ่น
ๆนะครับเพราะว่าคนนี้ก็คือ
พอแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะยัง
ใช้คำว่า
เดี๋ยวได้เดี๋ยวบอกนะคะ
จ้ะ
อันนั้นรอทำสปาใช่ปะคะ
จ้ะ
ตัดสินใจเร็ว กดง่ายหายเร็ว เวลาตัดสินใจเร็วเนี่ยเร็วตอนไหนรู้ไหม ตอนอารมณ์ ถ้าอารมณ์ไม่มาเป็นไง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เราไม่โวยวายมันก็เลยคนดูไม่ออก แต่เราต้องวิเคราะห์ตัวเราให้มาก โอเคมาครับ เอาทางนี้โอเค
กองก็ต้องอวยนำนะกอง
เออก็เขาให้ให้สิ
ชอบคิดแทนคนอื่น อ่ะเดี๋ยวผมเอาหัวข้อเดียวก่อน เวลาคิดแทนคนอื่นนะครับฟังหัวข้อนะฮะทุกคนเลย คนส่วนใหญ่จะชอบคิดแทนคนอื่น มาดูหัวข้อนะ ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้น่าจะทำอย่างนั้นน่าจะทำอย่างนี้ คือเราเห็นเนี่ย เรารู้ แต่เวลาที่เราจะพูดเนี่ยอันนี้ต้องระวัง ถึงรู้เราอย่าเพิ่งพูด แต่พอเราพูดปั๊บเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าพูดแล้วมันจะได้อะไรกลับมาจะได้รอยยิ้มหรือจะได้อะไรกลับมานะครับ โอเคภาพรวมมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ฉันมั่งได้ยังไม่ดูเขาเออ
ได้ครับเอาเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนโอเค
<laughs> ยังไม่ดูกับเขา
เออฉันเออฉันก็จะดู